เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณมีนครับ คุณมีนได้ติดตามอ่านเรื่องเล่าเป็นประจำทุกคืน จนกระทั่งได้เอาไปพูดคุยกับคุณแม่ และบังเอิญได้รู้ว่าคุณแม่ของคุณมีนเอง ก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์เคยได้พบเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง คุณมีนจึงขอหยิบเอาเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแม่มาให้เราได้ฟังกัน ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า แม่ของมีนเป็นคนมีสัมผัสที่6จึงค่อนข้างที่จะรับรู้เรื่องลึกลับได้บ่อยๆ แต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยจะกลัวเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ หรือว่าจะเจอจนชินแล้วก็ไม่ทราบนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วสมัยนั้นแม่ของมีน ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะแม่มีนทำงานที่นี่ ตั้งแต่สมัยสาวๆที่เพิ่งเรียนจบชั้นปวสใหม่ๆ ทำตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงิน ซึ่งก็ต้องมีการขึ้นเวรลงเวรอยู่เป็นประจำ แม่มีนในตอนนั้นฐานะค่อนข้างลำบาก ต้องทำงานหนักเพื่อแบกรับหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ทั้งค่าเช่าบ้านค่าเทอมทำให้แม่ต้องทำโอทีและรับจ้างขึ้นเวรแทน วันหยุดเทศกาลต่างๆก็ไม่เคยหยุด เพื่อจะได้เงินเพิ่มไว้ใช้จ่ายในครอบครัว ทำให้ในทุกๆวันของแม่แทบจะอยู่โรงพยาบาลเกือบ 24 ชั่วโมง ครั้งหนึ่งแม่ต้องเข้าเวรอยู่คนเดียว ซึ่งห้องทำงานของแม่จะอยู่ติดกับห้องจ่ายยา ซึ่งจะมีกระจกที่สามารถเปิดปิดหากันได้ เวลาตอนนั้นประมาณ 3:00 คนไข้ที่มาใช้บริการไม่มีเลย และด้วยความที่แม่อดนอนมาหลายคืน ทำให้เริ่มง่วงจึงบอกกับเพื่อนที่อยู่ห้องยาว่า ถ้ามีคนไข้ก็ช่วยปลุกทีนะของีบหน่อย รู้สึกไม่ค่อยสบาย เพื่อนแม่ก็ตบปากรับคำ แม่เลยไปเอาเก้าอี้ ที่สามารถกางเป็นเตียงได้ออกมานอน นอนไปได้สักพัก แม่เริ่มรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกพร้อมกับได้ยินเสียงหัวเราะฮือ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  อยู่ข้างๆหูแต่ไม่สามารถขยับตัวได้เลย ตอนนั้นแม่รู้ทันทีเลยว่ากำลังเจอกับอะไร ก็ได้แต่สวดมนต์ และกรวดน้ำในใจ สักพักพอเริ่มขยับตัวได้ แม่ก็ลุกขึ้นมานั่งมองไปรอบๆ เหงื่อไหลท่วมตัว เพื่อนแม่ที่นั่งอยู่ในห้องยา เห็นแม่ลุกขึ้นมาก็ถามว่าอ้าว ไม่นอนแล้วเหรอ 3:30เอง แม่ก็บอกว่าแอร์มันร้อนน่าจะลุกมาปรับแอร์ สักหน่อยจากนั้นแม่ก็ล้มตัวนอนต่อ พอหลับไปได้สักพักใหญ่ๆอาการเดิมเริ่มกลับมาอีกครั้งเหมือนวิววิว คล้ายเวลานั่งรถลงเนินเร็วๆแต่คราวนี้ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเขี่ยๆที่ปลายเท้าด้วย แม่เลยลืมตาขึ้นมา และก็ต้องตกใจสุดขีด ภาพที่เห็นที่ระหว่างปลายเท้าแม่คือ หัวคนที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากขอบเตียงนอน และค่อยๆลอยขึ้นเป็นหญิงวัยกลางคนใส่ชุดคนไข้ ใบหน้าของเธอนั้นขาวซีดดวงตาแดงก่ำปูดโปนออกมา จ้องมาทางแม่ร่างเธอค่อยๆ ลอยขึ้นไปทางแอร์บนเพดาน และก็เริ่มหายเข้าไปในช่องแอร์ โดยสภาพลำตัวหายไปในช่องแอร์ครึ่งหนึ่ง และห้อยตรงเตงอยู่ข้างล่างอีกครึ่งหนึ่งพร้อมๆ กับเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในหูของแม่ หลังจากช็อกกับสิ่งที่เห็น แม่มีนตั้งได้สติได้ก็พยายามร้องเรียกเพื่อน ที่อยู่ห้องข้างๆ แต่กลับไม่มีเสียงพูดออกมาแม่พยายามดิ้นให้หลุด แต่ก็ไม่เป็นผล ในตอนนั้นแม่เริ่มรู้สึกโมโห ก็เลยพูดในใจ ออกไปว่าทางใครก็ทางมันอย่ามายุ่งมารบกวนกันเลย อยากได้อะไรก็บอกกันดีๆ จะทำบุญไปให้ถ้ายังไม่หยุดจะแช่ง ให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด สิ้นคำของแม่ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแม่ขยับตัวได้ ก็ลุกขึ้นมาจากเตียงโดยเร็ว เพื่อนแม่หันมาเห็นและก็ถามว่าอ้าว ไม่นอนแล้วเหรอ 3:30 เอง แม่ได้ยินก็แบบนั้นก็แปลกใจ เพราะมันเหมือนกับที่เคยได้ยินมาแล้วครั้งหนึ่ง ทีนี้ แม่ไม่กล้านอนเลย เพราะกลัวว่านอนแล้วจะย้อนไปเจอแบบเดิมอีก แม่จึงไม่ได้ตอบอะไร พับเตียงนอนเก็บเข้าที่เดิม และนั่งทำงานต่อจนถึงเช้าเลย หลังจากแม่เล่าจบ แม่ก็บอกอีกว่าดวงวิญญาณเร่ร่อนพวกนี้ ถ้าได้เจอหากเราสวดมนต์ก็แล้ว กรวดน้ำไปให้ก็แล้วยังไม่หยุด ให้แช่งออกไปแทนเลยเพราะวิญญาณพวกนี้ จะกลัวคำสาปแช่งของคน ซึ่งตัวมีนเอง ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่ก็ไม่ขอเจอเลยดีที่สุด